เออเซ็นก่อน เอาท่าสวย ไม่ต้องนับนะ ไม่ต้องนับ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยมันจะกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาดิ
อ่ะเงียบ
มึงพูดดิ
เงี้ย
มึงพูดบ้างดิ กูพูดเยอะแล้วกูพูดทุก อี พี เลย
อ่า
อีแกพูดบ้างดิ
เราก็มาอยู่กันที่ไร่ทองสมบูรณ์นะคะวันนี
ไม่แนะนำชื่อรายการเลยเหรอ
้ เอาเหรอเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่ารายการอะไรเปิดหน้ามาก็เห็นอยู่แล้วว่ามึงอะมันร้าย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการไลฟ์ได้เรื่องค่ะเหมือน
เห็นไหม
เออแค่นั้นแหละจบแล้ว
เดิม มึงพูดแค่เนี้ย
เออ
อ่ะพูด
อ่ะพูดดิ
แค่เริ่ม อี พี แม่งก็ทะเลาะกันละชิบหาย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพวกเราร้ายได้เรื่องนะคะที่ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ
ก็วันนี้ก็ถือว่ามีวันหยุดเบาๆ เล็กๆ น้อยๆ นะคะ มาพาเพื่อนๆ เพื่อนๆ ชวนมาทำกิจกรรมกัน กูไม่อยากพูดเลย
รู้แล้วไม่กูรู้แล้วว่าทำไมมันไม่พูด
เพราะว่า
ก็คือหนักไปหน่อย
ที่เนี่ยเขามีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลย
เออ เออคุณเคยมาหรือยังคุณเคยมาที่นี่หรือยัง
แล้วก็ ไม่เคย
คุณเคยมาหรือยัง
อี พี นี้ฉันเป็นคนชวนพวกเธอมาไง
ไม่แล้วคุณเคยมาที่นี่หรือยัง
มาแล้วสิไม่จะชวนมาหรอที่นี่กิจกรรมเยอะจะตาย
อ๋อ
ทำไมมึงต้องอวดก็ว่าเคยมาไม่เคยมา กูอวดกูไม่เคยมากูยังไม่อวดเลย
ไม่ก็จะเล่าให้ฟังไงว่าเออตอนที่เคยมามันมีอะไรบ้างก็มีกระเช้าขึ้นกระเช้า
เออ ขึ้นกระเช้า
เอ อขึ้นกระเช้าแล้วก็
เช้า
มีขี่ม้าด้วย
ขับรถเออ
กูเข้าไปทำการบ้านมา
แล้วก็ยิงป
กูเคยโรยตัวแบบโรยตัวลงมา
ืนยิงบีกันบีบีกัน
มึงปะล่ะแคมเปญโรยตัวด้วยชุดนี้ปะล่ะ
เลย เอ้ย
ได้นะเว้ย
ได้นะเว้ยกู
จริง
ใครพา
ทำได้กูขอถามคำหนึ่งวันนี้วันนี้มี mission เฮียอะไรปะ
มีนิดหน่อย
ๆมันมีวัวกระทิงเออมันมีวัว
ไม่
เออขี่
ที่
เราสามคนต้องแข่งเฮียอะไรกันปะ
วัว
ก็แข่งวัวไงใครอยู่ได้นานสุด
เออ แข่งนิดๆหน่อยๆแบบขำๆเออ
เออแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
ไปกินข้าวก่อนเพราะว่าเที่ยงแล้วหิวมากขับรถกัน่มานะคะ
ใช
อ้าวเดี๋ยวไปกินข้าวกันที่นี่มีร้านอาหาร
จ้ะ
น่ากินมากๆ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างจ้า
จ้า
He always sings raggedy music to the cattle as he swings back and forward in his saddle on a horse.
สำหรับใครที่มานี่นะคะ แล้วก็กลัวว่าจะหิวไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีแบบร้านอาหารร้านอาหารเยอะแยะมาก Cowboy Restaurant เนี่ยจริงๆมีทั้งอาหารไทย แล้วก็มีสตงสเต็กอย่างเงี้ย คือเข้าบรรยากาศคาวบอยสุด
แต่ว่าพวกเราแบบถนัดอาหารไทยไงก็เลย่แบบเอาอันนี้ดีกว่า
ๆ ใช ก็จัดไปนี่ปลากระพงทอดซอสมะขาม
น้ำพริกกุ้งสด
น้ำพริกกุ้ง แกงส้มแกงส้มอะไร มึงจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ก็พูดกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะพูด
อ่ะไหนมึงพูดถึงธีมชุดวันนี้สิธีมชุดวันนี้
เปล่าธีมชุดอ่ะคือคุณโมเขาจัดให้ไงคุณโมเขาจัดให้อ่ะดูธีมชุดเนี่ยวันเนี้ย
คือกูขอเล่าก่อนจริงๆอ่ะพวกมันอ่ะคุยกันว่ามึงมามาในธีมคาวบอยคาวบอยแต่ส่งรูปมาเป็นโบฮีเมียนกูก็เลยแบบเอ้า
โบฮีเมียน
ไม่ใช่
แล้วยังไงวะ
บอกว่าวาดหน้าแบบอารมณ์แบบ
ความหมายคือวาดหน้าเนี่ยเป็นโมฮีเมียนที่มันมีขีดขีดมีชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เข้าใจว่าเป็นแบบสไตล์กุยกรายอะไรอย่างเงี้
ชนเผ่าชนเผ่า
เออมันก็สวยไปอีกแบบแหละก็เข้ากับบรรยากาศอยู
ย เออ ก็เข้าใจ่แค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบคุณเป็นคนรวดเร็วในการแบบว่าพอเพื่อนพูดปุ๊บคุณก็อ่ะเอามีนั้นอย่างนี้เลยไง
พูดเสร็จปุ๊บพี่มน ไวมาก
เอ อ
กินข้าวเสร็จเพื่อจะพาไปวาดหน้า
เออเอออยากวาดหน้าอยากวาดหน้าอยากวาด
อ่าก็อยากแต่งหน้าเป็นโบฮีเมียนไม่ใช่หรอ
ใช่อยากวาดหน้
มีหัวเหอะ
แล้วส
า
อะไรใครอยากใส่แล้วก็ใส่
วย สวยปุ๊บแล้วก็ขี่ม้า
จะ
ขี่ม้าโชว์โชว์
เออ
ได้วาด
มีอันนี้ป่ะ
อะไร
แบบโชว์แบบของห่วงเชือกอะคาวบอยอะ
ก็จะเซ็กซี่ตลอด
คาวบอยเหรอ
ยี่ห้ออะ
เวลา
เออนี่น่ะ
เดี๋ยวกูหาให้เชือกฟางอ่ะ เนี่ยในขณะที่กูนั่งทำอยู่พวกแม่งคือหา reference เว้ยไหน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  อ่าเออเออได้อินเดียแดงหรือว่าเป็นเซเลอร์มูน อีดอก เซเลอร์มูนตัวสีฟ้ามึงตอนนี้กูเสร็จละกูรอพวกแม่งกูจะยืนแซวพวกมึงเนี่ยแหละปากเป็นสีเหลืองปากเป็นสีเหลืองเลย reference อีแก้มคือทำ ทำประมาณชั่วโมงกว่าเพราะว่าเยอะมากบนหน้า หลังจากที่ paint หน้าเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราก็จะมาขี่ม้ากัน
ก็
ใช
บท่บาทสมมุติก็คือเป็นพระนางแอฟโรไดที่ลงมาขี่ม้าเล่นที่โลกมนุษย์เป็นเทพี
คืออะไร มึงอะเหรอ
ใช่เป็นเทพีแห่งความงาม
ปลาแก้มไปขี่ม้าดีกว่าว่าให้มันเพื่อเจอคนเดียวกัน
ที่ขี่เล่น เป็นแบบ อยู่ที่เมืองทรอยสงครามเมืองทรอยที่แบบเออมีแบบนางแบบหญิงสวยๆแบบ
พอแล้ว
สวยๆเมืองทรอย
ไปเลือกม้าก่อนไปเลือกม้าก่อน
วิเป็นแบบเป็นชุดขี่ม้าที่เซ็กซี่มากอีดอก
ขอโทษครับ ขอโทษครับส่วนใหญ่หนูสนิทแต่กับช้างพี่โทษทีนะ
อืมควงคู่ควงคู่
Year away.
อันนี้คือกินเก่งสุด
Let it seem to fade this way.
เอะอะกิน
Can it fly?
กูหิวอะ
Fly. And it will be a gorgeous sky. The
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปทำกิจกรรมสนุกสนุกกันข้างบน
คือตอนนี้อีพวกสวยๆอ่ะหมดแล้วขี่ม้าสวยๆแต่งหน้าสวยๆกินข้าวสวยๆ
หมดละหมดรอบละหมดรอบละ
หมดแล้ว อันนี้คือจะไปแบบว่า adventure แล้ว
adventure โอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
location ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าความสวยจะหลงเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ในขณะที่ทำกิจกรรมทั้งหมดเสร็จแล้ว
พี่ตรงนี้มันจัดงานแต่งงานได้ใช่ไหมอีหมิว มาแต่งกับผัวที่นี่แล้ว
ให้กูได้ ให้กูได้แต่งก่อน
เป็นการคุยกับเจ้าของที่แบบว่า คือ เราไม่ได้นั่งคุยกันปกตินะคะเราขี่รถแล้วเจ้าของคือขี่อันนี้ตาม
ชอบ ชอบความแบบ เหมือนแบบเหมือนเด็กแว้นน่ะเด็กแว้นซิ่งคุยกันน่ะแบบเฮ้ยวัดมานายวัดมานายอย่างเงี้ย
พี่วิทย์คะที่นี่มีกี่กิจกรรมคะสิบเจ็ดกิจกรรม
เจ็ดกิจกรรม
ที่ให้พวกคุณเลือกสรรในการเล่นนะคะเชิญเลือกได้เลยตามอัธยาศัย
อยากเล่นอะไรเล่นเลย
แต่วันนี้เราสามคนก็จะเลือกในแบบที่เราสามคนจะเล่นนะคะทุกคน่เราจะไม่เล่นตามใจคนดูค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ใช
อ่า
เริ่มกิจกรรม adventure เลยจ้า
จ้ากิจกรรมแรก
อันแรกก็คือโรยตัว เบาๆแต่ว่า
แล้วดูท่ามัน
เดี๋ยวยืดเส้นก่อน เออ ยืดเส้นก่อน เอาท่าสวยไม่เอาแบบลงไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างงี้ไม่เอาเอาท่าสวย
คือต้องมีสติมากเลยนะเว้ยเอาจริง
เอาแบบลงไปแล้วคือท่าสวยเก็บภาพได้กูขอธีมโรยตัวอันนี้คือโปเยโปโลเย
อะไรวะโปเยโปโลเยอะ
หนังจีนอะเมิงโปเยโปโลเยอะ
เกิดไม่ทันน่ะ
แค่นั้นจบเลย
เอาล่ะ
เอาล่ะอ่ะอ่ะยังอ่ะ
ปะปะอืมอ่ะ
เอาเอาแล้วแต่เลยละกันใช่สิ
ตลกอันเนี้ยตลก
ใช่สิ นอกจากท จะไม่ได้ความโปโลเยแล้วเนี่ย หมวกกันน็อกก็ไม่โปโลเยแล้วป้าเอาจริงๆ
พร้อม
คือแบบทุกคนจะอยากโปโลเย แต่ว่าด้วยอุปกรณ์แล้วมันจะไม่โปโลเยให้หรือเปล่า อ่ะมีปัญหาแล้วจ้ะ
ใส่กางเกงขาสั้นข้างในกางเกงในเลยชิบหาย ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าคนเห็นจิ๋มเราใส่กางเกงในพอแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกซื้อกางเกงในมาใหม่แม่บอกโชว์ได้
เออใช่กูเอากางเกงในไปยี่สิบกว่าตัววันเนี้ย
เราจะลงไปด้วยความสวยงามนะคะ
หัวใจจะเต้นออกมาอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ
พี่หนูขอโทษ
คุณพี่ทำไรฉันตั้งแต่ฉันยังไม่ได้ลงไปเลยอะค่ะ อ้าวอุ๊ยอุ๊ยเยี่ยมอ้าว
ฉันห่อได้ ฉันห่อได้ ขี่ยูนิคอร์นดีกว่า
เอาละค่ะ มาถึงจุดที่เราบอกว่าธรรมดามากเลยอะเบาๆ ไม่เห็นสูงเลย
กูผัด โปเยโปโลเยไปแล้ว กูชิลมาก
อ้าวอันนี้ตีมอะไรพูด
มึงอะลงให้ได้ก่อน มึงกลัวใช่ไหม
<laughs>
มึงกลัวแรกเลย
อย่าไปทำให้เขารู้ว่ากลัวดิ
งั้นมึงลงคนแรกเลย
ใช่
อีด้าลอยเพื่อนกูเลย
ด้าไปเล่นอีกอันหนึ่งไป
ไปเลย
ลงไปก่อนเลย
ไปมองคนแรกเลยไป
อ่ะไป
ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยก็ถึงแล้ว
เออ
ลงวันนี้ห้ามกรีดใครได้ยินเสียงกรีดตอนตอนเย็นต้องแดกเหล้า
ตอนเย็นสองช็อตสองช็อตมึงสองช็อตเลย
ตอนเย็นเออตอนใครกรีด
เออมึงพูดเองนะ
ใครได้ยินเสียงกรีดตอนเย็นแดกสองช็อต
เออ มันพูดเองนะ สองช็อตไม่มันบอกว่าครึ่งแบน ก็ถ้ากรีดครึ่งแบนมึงไม่มึงมึงมึงพูดแล้ว ปรากฏว่า อีโมไม่กรีดกูกรีด <laughs> ตกใจเลยว่า
อ่ะกูจัดให้ง่ายๆเลยใครกรีดโดนห้าช็อต
อ่า
มีอะไรจะสั่งเสีย มีอะไรจะสั่งเสียพวกกูไหม ไม่ต้องนับนะไม่ต้องนับ อีด้ากรีดอีด้าโดน
มันกรีด
เดี๋ยวเพเทป เดี๋ยวเพเทป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเพเทป ใครกรีดโดน ไม่กรีดชัวร์
ไม่กรีดอยู่แล้วจ้าไม่กรีดอยู่แล้วจ้าสบายมากเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกเหมือนเหมือนกูแบบเหมือนกูมานอนเล่นพักผ่อนริมชายหาดอะ
เออ
จริงๆปากดีว่ะ
พร้อมจ้าพร้อมจ้าโอ้โห
พร้อมจ้า
ไวเลตโดนบา
ไปแล้วจ้า
ย
ไม่เก็ตยังไงก็ไม่เก็ต
เราก็มาถึง mission ที่ต้องการแล้ว
เอาสิ
เออเอาสิ
ใครอยากเล่นล่ะ
อ่ะใครอยากเล่นไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอยากเล่น
มึง มึงอะ วัวจะอยากขี่วัวอยากขี่วัว
เคยขี่แล้ว
มา
ที่หนึ่ง
อะไร
โอที่หนึ่ง
ก็ออกออกอ่ะที่หนึ่ง
ออกเล่นก่อนออกเล่นก่อน
เออหนึ่งสองสาม
กูเล่นก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
กูเล่นคนสุดท้ายเอ้ยมึงเล่นคนสุดท้ายเป็นคนที่สอง
เอาจริงๆเลยนะ เจ้าของไร่เนี้ยเขาขี้โกงเขาขี้โกงดิฉัน และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือหมิวซึ่งครั้งนี้กูก็ไม่ได้เสียใจอะไรหรอกเพราะมึงมีมึงเป็นเพื่อน
สรุป ก็ยังไงล่ะ
เครื่องดื่มแห่งความสุขจะตกเป็นของเธอคนละสามช็อตนะคะ
ใช่แต่ว่ามันมีอีกอันนึงอ่ะที่ไหลลงมาจากน้ำอ่ะ มันมีจังหวะที่โมกีดอ่ะนิดนึงตอน
ไม่มี โอ๊ยไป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 
Out in Arizona where the bad men
จ ริงๆที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับเนี่ยนะคะเขามีกิจกรรมแบบเยอะมากเลยนะแต่ว่าที่เราไปเล่นเนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปที่พักเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปแบบว่าใช้เวลาชิลๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครมาเที่ยวที่นี่นะคะคือกิจกรรมครบเลย
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอยากให้ขี่ เอ ที วี มากเลยเพราะว่าแบบขี่ชมไร่ชมสวนตรงเนี้ยอากาศเย็นๆนะแต่ว่าวันนี้เวลาไม่พอเดี๋ยวครั้งหน้าจะกลับมาใหม่เออค่อนข้างที่จะแบบ
ชุดก็ไม่อำนวยเท่าไหร่ แต่ถ้าผ่านแต่ถ้าผ่านโรยตัวลงมาได้ก็น่าจะได้แหละ
เออ
เออ
ก็เดี๋ยวเราหมดกิจกรรมที่นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่เอ่อที่พักของเราอืม
ค่ะ Hilltop ชื่อว่า Hilltop Colony ค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะว่ามันชิลขนาดไหนนะคะเพื่อน
เออไปค่ะ
ไป ไปจ้า
ตอนนี้เราสามคนก็อยู่ที่ Hilltop Colony เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับดินเนอร์เบาๆของเราสามคน
เบามากอีเหี้ยอย่างละสองชุด
มาเออ
อ้าวหมูกระทะเอยหมูหั่นเอยไก่ย่างเอยกุ้ง
สามชุด
กุ้ง
เผากินตีเพื่อน
ไม่เบาอ่ะ
มาเขาใหญ่ต้องกินนี่หมูกระทะ
เออต้องช่วงนี้อากาศเย็นๆนะ
ใช่
เมืองเครื่องดื่มแห่งความสุขอยู่ไหน
โอ้ยมีมี
แกกูแดกเลยเหรอ
ใจเย็นๆ
ก็มึงแพ้อะ
เอา เออมาเอามาสิเดี๋ยวได้
ไม่ต้องย้ำว่าแพ้กูแพ้จนชินแล้วเป็นไงคนที่เพิ่งแพ้
เอามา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 
เออเครื่องดื่มแห่งความสุขอ่ะ
เทมาเลยทีเดียวรวดเดียวพี่ขอน้ำซ่าๆด้วยนะ
ได้เหรอ
ถ้างั้น
หิว
ได้
กูก็
หิว
ได้อยู่
กูก็ต้องกินกับแก้มดิเพราะกูแพ้คู่
ก็ใช่แพ้คู่ไงแต่ว่าจริงๆของมึงแพ้แต่ว่ากูกินเป็นเพื่อนมึง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆมันมีไม่เชื่อมาย้อนเทปเลยจ้ะ
กูปิดปากเลยนะ
แต่มึงไปตายจังหวะสุดท้ายที่เท้า
ไม่ใช่กูหัวเราะแล้วกูถีบอีพวกยางอีด้า
ก็นั่นแหละไอ้ไอ้แค่นั้นคือกรีดถือว่ากรีดหมิวแม่งโคตรใจร้ายเลยจริงๆข้าวยังไม่ได้ตกถึงท้องสักคำหนึ่ง
ก็อยู่ในรายการก็ต้องปุ๊บเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้ว่าได้โดนทำโทษจริงหรือเปล่า
กินเลยอ่ะ ก็เข้าใจก็เข้าใจ
ตอนนี้เราต้องรับบทลงโทษของเพื่อนก่อน แล้วก็ถึงจะได้ทานอาหารกันอย่างมีความสุข
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะ ชน
รสชาติแห่งความชนะนี่มันช่างอร่อยจริง
มา
เออรสชาติความแพ้
รสชาติแห่งความพ่ายแพ้
ๆอย่าไปหมดเลยมึงอ่ะ เออ มันดีจังเลยอ่ะมันดีจังเลย
อย่าให้ถึงคาวกูนะมึง อีโมรีบกินเถอะหมูกระทะมันจะได้ลงไปถึงท้องกูสักที
เออมา กินเลย
แม่ง
เอามาคุยถึงบรรยากาศที่นี่หน่อยดีกว่าที่นี่แบบว่าจริงๆแล้วเอ่อมีหลายห้องมาก
อืม
มึงคิดเห็นว่ายังไง
นะคะ คือมากับเพื่อนสนุกแน่ๆมีแบบเป็นสัดเป็นส่วนอะไรอย่างเงี้ย
ห้องห้องที่มึงนอนคือเขาดัดแปลงมาจากกล่องรองเท้า
กล่องรองเท้า
ใช
แล้วก็จะมีรถบ้าน
่
มีตู้คอนเทนเนอร์ แล้วมีบ้านท่อ
อืม
เออมีแบบว่ากองฟงกอง
แล้วก็
ใช
ไฟนั่งชิลๆวันนี้เราจะเราจะปิดรายการไปแต่เพียงเท่านี้
่ก็
อ่ะ
เลย
ฝากรายการได้เรื่องด้วยนะคะ
เป็นไรอะ เป็นไรอาการเป็นไง
พูดไม่ออกกินทีเดียวหมดไง
รสชาติรสชาติมัน
พูดไม่ออก
ขมขื่นเหรอ
เหมือนแบบ อืมโอ้ยมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
ฝาก สถานที่ที่นี่ฝากไร่ทองสมบูรณ์ด้วยนะคะ ทุกท่าน ใครอยากมาก็ตามมาค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้เหรอ
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs> อย่าลืมนะคะกด
อ่ะมึงไปสิ
ปิดนะไม่ใช่ปิดปิดรายการไม่ใช่เหรอ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราไว้ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมหน้าจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากให้ทำอะไรหลายๆคนบอกมาว่าอยากให้บุกกองละครนะคะอยากไปเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้คือเหมือนกองละครเขาก็ยังแบบอยู่ในช่วงมาตรการการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกันเวลาทำงานก็รอนิดนึงนะคะหรือไม่ก็เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวจะ
อ่า
ใช
ดูว่าพอ่พอจะไปกองของใครได้บ้าง เนาะอ้าว
ฝากผลงานไปเลยเพื่อนตอนนี้อะไรยังไง
ทริปนี้ เออ
ตอนนี้มีเจ้าสาวจำเลยค่ะ
อ่า
บ้านไร่สายสมรค่ะ
อ่า
แล้วก็ก็ละครอีกเรื่องนึงจำไม่ได้ แล้วก็รายการนี้ค่ะ
<laughs> เมาแล้วเครื่องดื่มแห่งความตู่เพื่อนหมิวไป
เมาแล้ว
ให้แฟนๆทางเพจเขารับรู้หน่อยเพื่อน
ติดตามกันได้เลยทาง ไอ จี ก็ได้รายการปลดหนี้พลิกชีวิตก็ได้ละครก็ได้อะไรก็ได้
อ่ะนึกออกแล้ว
รายการเรา ก็ได้
เอ้อ
นางสาวส้มหล่น
เอ้ยดูมัน
นางสาวส้มหล่น เดี๋ยวลืมพูดชื่อเดี๋ยวเขาจะ
เออโอ้ย
เอ
น้อยใจ
เดี๋ยวเร็วๆนี้หมิวกับโมจะไปออกรายการด้วยกันด้วยนะ
อ
เ
คะ
ใช่
ออ
ฝากติดตามนะคะรายการ
ไม่รู้ว่าอันนี้จะออกก่อนหรือว่ารายการจะออกก่อน
เออ
ต้องติดตาม
ไงฝาก
ถ้าไปดูก็ไปดู
ต้องติดตาม
ติดตาม
ย้อนหลังกันด้วย
ฝากติดตาม The Money Drop
เอ อ เออ
ไปเร็ววันนี้เราจะสร้างตำนานที่นี่กันแล้วกูจะเอาให้เจ้าของไม่กล้าเชิญมาอีกเลยคอยดู
Thailand โอ้ยกูยังไม่ฝากผลงานกูเลย
<laughs> โปรดดูหน้าเจ้าของด้วย
เออฝากผลงานฝากผลงาน
อ่ะ นี่เกียรติยศ on air อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ
อ่า
ฝากดูนะคะหนึ่งทุ่มตรงจันทร์ถึงศุกร์เลยจ้า
อ่
เออ
แล้วก็ถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวมีแม่เบี้ยอี
า เออ
กมีหมอลำซัมเมอร์
มีอะไรอีก เอ
เออ
อีก
อ
งานเยอะไม่รู้จะเอาเก็บไว้ตรงไหนแล้วเงิน
ลูกทุ่งทั้งนั้น แล้วก็รายการอะไรได้เรื่องนะคะ อย่าลืมค่ะทุกคน
ขอตัวไป
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
เอ่อชิลก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ อี พี หน้า
อีสัตว์นอนแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยนอน
นอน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  มึงนอนก่อนพักก่อน ไม่มันเกินไป มึงไหวไหม แน่ใจนะ